ประโยคที่ใช้ คุยโทรศัพท์ ในภาษาจีน ตอนที่หนึ่ง ประโยคที่หนึ่ง
电话响了，赶快接电话。
โทรศัพท์ดัง รีบรับสาย ประโยคที่สอง
马上我给你回电话。
เดี๋ยวฉันโทรกลับนะ ประโยคที่สาม
你给他打电话了没有？
คุณโทรหาเขาหรือยัง ประโยคที่สี่
没人接电话。
ไม่มีใครรับสาย ประโยคที่ห้า
打不通。
โทรไม่ติด